สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ อัปเดตนะคะ เถียงนา ลุงใหญ่มาต่อเติมเถียงนาให้ป้าอรนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่จากแถวละมือนี่ลุง
มันเจ้ามันได้สามแถวพุ่นละ
อ๋อ มันจะได้แถวเดียวบ่ มันจะได้แถวเดียว ให้มันได้สามแถวเด้อแต่นี่ไปหาคำเด้อ อืม นี่นะคะ วันนี้ก็ ลุงก็มาต่อเติมนะคะ ก็อัปเดตนะคะ อัปเดต ตรงนี้ก็เป็นประตูนะคะ ประตูทางเข้านะคะ ประตูทางเข้า นี่นะคะ วันนี้ลุงก็มาต่อเติมได้นี่นะคะ แถว แถวแรกนะคะ แถวแรกเนี่ย นี่นะคะ ที่ลุงใหญ่นะคะทำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะคะ ทำหน้าต่างหลอกไว้นะคะ นี่ค่ะ หน้าต่าง ก็มีช่องนึงนะคะ ช่องเดียวนะคะ สำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้ให้ลุงเอาไว้ให้นะคะ ช่อง ช่องหน้าต่างนะคะ คือให้ลุง เขาแอมนะคะ แอมให้หมดเลยนะคะ เป็นทึบเลยนะคะ ก็จะเอาไว้ตรงที่ข้างบนนี่นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ถ้าป้าอรมีตังป้าอรก็จะซื้อนะคะ เป็นตะข่ายนะคะเนาะ มาแอมข้างบนนี่นะคะ ที่คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนี่นะคะ แต่ตรงนี้นะคะป้าอรให้ลุงนะคะ เว้นนะคะ เป็นหน้าต่างหลอกไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือลุงใหญ่นะคะ ป้าออนก็ได้ลุงใหญ่นะคะ ได้มาช่วยงานนะคะ โน่นนี่นั่นนะคะเนาะ ลุงใหญ่ก็บอกป้าออนว่านะคะ ถ้าไม่ใช่ป้าออนก็ไม่มาทำให้นะคะ ลุงใหญ่ก็คิดเป็นลูกเป็นหลานเนาะค่ะเนาะ อยากให้หลานมีอยู่ มีที่อยู่นะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ป้าออนก็ชอบนอนที่นาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งที่นาป้าออนก็โล่งโจ้งนะคะ และทีนี้ปีนี้ก็ได้ต่อเติมขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ลุงก็จะทำอย่างนี้นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ เห็นลุงบ่นปวดแขนนะคะ ก็ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าออนก็อยากจะช่วยนะคะ อยากจะช่วย แต่ก็อย่างว่าเนาะ ป้าออนก็เป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าให้ทำจริงๆก็ทำได้นะคะ คุณ เอฟ ซี ทำได้ ไหนๆก็ได้ให้ลุงมาช่วยแล้วก็ ป้าอรก็ได้แต่ช่วยนะคะ ยกยกก้อนอิฐนะคะ มาวาง มาวางไว้นะคะ ก็ท่านใดก็อยากจะรู้ว่าป้าอรได้ช่วยอะไรก็ดูเข้ามาในคลิปป้าอรนะคะ เมื่อวานนี้ก็ช่วยยกนะคะ อิฐ เมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ อิฐที่ป้าอรยกยกมาวางเมื่อวานเนี่ย ก็เหลือไม่กี่ก้อนนะคะ นี่ค่ะคุณ เอฟ ซี ลุงก็มาต่อเติมขึ้นนะคะ คุณ เอฟ ซี มาต่อเติมขึ้นนะคะเนาะ เจ้าก็แนมเห็นหงอยู่บ่ลุง
เห็น
เห็น นี่นะคะ วันนี้ก็ลุงบอกว่าจะให้ได้สามแถวนะคะ นี่ก็แถวแรกนะคะ แถวแรก แถวแรกก็ผ่านไปแล้วเนี่ย แถวที่สองก็กำลังขึ้นนะคะ คุณ เอฟ ซี วันนี้ลูกหลานก็หยุดเรียนเนาะค่ะเนาะก็มานอนนะคะ เป็นเพื่อนลุงด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกหลานป้าอร ลูกหลานของลุงใหญ่นะคะ พรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ อัปเดตนะคะ ล่าสุด ต่อเติมเถียงนาป้าอรนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ